ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับเดบ้าบ้านเฮียโกนะคะ มาถาเพิ่นแต่เว้นๆเลยพี่น้อง โทรไปเพิ่นกะบ่รับ มาหาเพิ่นสามรอบแล้วหัวตาเห็นนี่ไหมคะ เพิ่นเป็นหยังบุคือบ่รับโทรศัพท์บัดนี้ เห็นบัดนี้บ่ให้รอดนะคะ บ่ไปไสนั่งอยู่นี่ละค่ะ เดี๋ยวไปฟังน้ำเพิ่นว่าเพิ่นได้มาไปเลขซอง แหมยายโกเจ้าคือมาค่ะมามืดแท้
ยากงานยากงาน
นั่นหลายบ่
งานหลายเขาให้ไปเบิ่งงานมันก็เลยยากบ่ได้มา
อย่า บ่ อย่าว่าหลานมากวนเด้อ
มันมืดก็เลยได้มามืด เมื่อวานมาตะเวนอยู่เมื่อวาน
เป็นหยังคือปิดมือถือโอ้บ่แม่นปิด
บ่ บ่อนปิดโทรศัพท์โทรศัพท์มันบ่ดัง
คือบ่รับ เอ้า
นั่นน่ะลูกยังเฮ็ดอยู่นี่
โทรไป
คนโทรเขามันบ่ดัง
เจ้าก็บ่รับสีภรรยาเจ้าก็บ่รับก็ว่าแม่
เอา มันบ่ดังไงโทรศัพท์บ่ดัง
บ่แม่น เขาว่ามันเจ้าเครียดอิหยังบ่รับโทร
นั่นน่ะเขาเฮ็ดอยู่นี่
ผู้อื่นโทรเขาก็บ่รับคือมันเป็น
บ่รับจักคนแล้ว
ตี้นึกว่าเป็นตาของนนทิยาโทรเขาบ่รับ
มันบ่ดังไง
อ๋อคนอื่นก็บ่รับคือกัน เพิ่นให้มาตามแม่เพิ่นละว่าข่อยบ่ตามแม่
<laughs>
ได้ไปเลขซอง
เลขซองท่านมีเวลาไปหาเพิ่นอยู่จักได้บ่ทันได้
บ่
มาคำทุมือทุมือ
บ่เนี่ยโกบ่มีเบอร์โทรเพิ่นบ่
บ่ ว่าสิไปอยู่จักหน่อยนี่เนาะ
บ่ค่ะ
ว่าสิไปหาเขาเจ้า
บ่
ก็เลยท่านได้มันมาคำทุมือมันยากงานอยู่นี่
ยากงานอยู่แต่ว่าสิตามให้อยู่แม่นบ่
แม่น แม่นสิตามให้อยู่
อันเว้าถึงเว้านี่ซองละ50,000น่ะเนาะ
ซองละหามื้อ
แม่ บอกเด็กน้อยให้แหน่เสียงเขากล้อง
แม่นแม่นแม่นซองหามื้อ
เดี๋ยวแต่ซอง50,000 ซอง 2,000บ่เข้า
เออเดี๋ยว เออแม่นซอง2,000บ่เข้า
แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เฮียโกบ่ทันมีเวลา
แม่น
หลานก็มาซุมื้อซุมื้อบ่เห็นเฮียโกจักเที่ย
ทุกมื้อไปก็ ออกไปวัด
บ่ค่ะ
อันออกห้อนข้อนี่ก็เลยไปเป่าข้อ
เป็นหยังบ่สำบาย
แม่นมื้อนี้ท่านได้เป่าอยู่มื้อนี้
บ่ค่ะ
หัวตะมาฮอดนี่
ยากคักเนาะงานอังคักบ่ช่วงนี้
อังอยู่
รถแมคโครนี่บ่ได้หยุดเลย
บ่แล้วบ่ได้อยู่แล้ว
เว้าให้เพิ่นดีใจนะมื้อใดสิไปเอามาให้
เมื่อวันที่15
วันที่15เนาะ
แม่นแม่นคือได้วันที่15ได้อยู่หรอก
15ตอนแรกบ่ค่ะ
แม่นตอนแรก
เอาชัวร์ๆเลยวันที่15 ตอนแรกเนาะ
เออชั่วๆตอนแรก
ค่ะ วันที่15ตอนแรกจังสิได้เด้อค่ะเด้อเลขซองละ50,000แต่ว่าในคลิปนี้ยังโกฝันบ่งวดนี้ฝันไป
นี่ฝันแบบไปผู้เฒ่าไปเฮียนผู้เฒ่าเทียเดียว
เฮียนผู้เฒ่า
แม่นไปเฮียนเขาเจ้าว่า30ว่าสิซื้ออยู่30
เฮียนผู้เฒ่าเฮียนไผเฮียนพ่อ
เฮียนยายอยู่ไหม
อ๋อเฮียนพ่อใหญ่พ่อของเฮียเนี่ยมันบ่อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แม่น เออแม่นแม่น ฝันว่าไปอยู่ตั้งเฮียนเพิ่นไปฝันว่าไปสองเที่ย
เพิ่นเป็นหยังเฮียนเพิ่น
ก็บ่เป็นหยังเตียง
บ่ได้เป็นงานบ่ค่ะ
แม่นบ่ได้เป็นงานเตียงฝันว่าขึ้นไปอยู่ทั้งหันเลย ห้างเตียมันออกอยู่นะ
ปกติแล้วบ่เคยฝัน
แม่น
บ่เคยฝันเกี่ยวเฮียนเพิ่น
เออแต่เก่าก่อนฝันเกี่ยวมันสิออกอยู่
เนาะยายโกฝันยามใดก็ฝันหน่อยๆเนาะ
30
บ้านเลขที่30ติเฮียนหลังนั้นอ๋อ
แม่นแม่นแม่นเลย ที่เขาเจ้า
ฟังว่าเด้อพี่น้อง
30
อ๋อบ้านเลขที่แม่
แม่นยายบางนี่ล่ะ
บ้านเลขที่แม่ยายบางเป็นแม่ของเฮียนี่บ้านเลขที่30
แม่น แม่น
30/3เด้เนาะเออ30หมู่3เด้เนาะ
แม่นแม่น
ถ้าร้านจำบ่ผิดเนาะเพิ่นสิเขียนไว้ว่าบ้านเลขที่30หมู่3 เนาะ
เออ เออ หมู่สามเนาะ
ยายโกว่าสิซื้อตัวนั้นติบัดนี้
ไว้ซื้อตัวนี้ล่ะ
ซื้อไว้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ไป
ยัง
บ่ทันได้ซื้อแม่นบ่คะ
ว่าสิซื้อ30นี่ล่ะ
ฝันตะเหิงนี่
ฝันตะเหลียวยังไม่เทียหนึ่งกับมาฝันวังสองสามขึ้นเนี่ยเทียหนึ่งอีก ฝันสองเทีย
บ่ค่ะ
ฝันไปเฮียนผลสองเทีย
เอ้าในงวดเดียวนี่ฝันสองเที่ย
แม่น
ฝันเกี่ยวบ้านหลังนี่
แม่น
เอ้ามันแม่นแล้วติซั่นน่ะ
จักแล้ว
ขอยละมักนำอยู่ได้เลขมี3นี่
สิซื้อตัวละจัก50ตัวละ100ละ
แต่ว่าลอตเตอรี่บ่ทันได้ซื้อไว้
ไว้ บ่
คิดว่ามีขายอยู่ได้เลขตัวนี้บ่ดังเนาะ3003เนี่ยมันบ่ค่ะ
มี แม่น
บ้านเลขที่เพิ่นนี่30หมู่3เนาะ
แม่น
ถ้าร้านจำบ่ผิดเคยเห็นอยู่
ก็ฝันทำนี่ล่ะ
มีเท่านี้ติในใจฝัน
แนวอื่น แนวอื่นบ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝันว่าขาหมูขางัวตัว
บ่ <laughs> บ่ได้ฝันหยัง
<laughs> งวดนั้นมันฝันว่าขาหมูเลี้ยงกันไว้ 3ตัวซื้อแต่34เลขออก35เนาะ
เอ อตีหัวไว้ตีหัวไว้นอนเฮี้ยงกันไว้
<laughs> แต่เสียดายให้
ว่าตีหัวก็คือที่ว่ามันเป็นหายบ่หนอ
หัวหาหัวหกเนาะ
แม่น
พากันซื้อ34ว่าซั่นว่าหมูเป็น 4
ก็คือว่าหมูสี่มันมีสี่ขาเนาะสามตัวใส่เลย43เลย
เลขออก35 เสยเลยงวดนั้นเนาะ
ออกสามหายใจ
งวดนี้บ่ได้ฝันว่าขาหมูขางัว
บ่ได้ฝัน
ฝันว่าไปบ้านยาย บ้านยายบ้านพ่อบ้านแม่ของเฮียเพิ่นบ้านเลขที่ 30 หมู่ 3เนาะ
แม่นแม่น แม่นบ้านเลขที่มัน 30
แต่ว่าเลขซองนี่ ก็ยังยืนยันว่าวันที่15มันบ่ค่ะเพราะว่า
เออ 15 15
ถ้าร้านจำบ่ผิดเลขงวดนี้ออกวันที่17
งวดนี้เห็นบ่
จ้าเพราะว่าวันที่16บ่ออกเป็นวันครู
เป็นวันคู่
แล้วจะออกวันที่17ก็สิไว้ก็สิทันอยู่ดอกเนาะเอามาก่อนอยู่
ท่านอยู่หรอ
กับวันที่15ก็สิทันอยู่วันที่15อาจจะเป็นตอนแลงๆสิแม่นบ่
แม่นแม่นตอนแรก
ตอนเช้านี่บ่เจอกันแท้เพราะว่าเฮียไปตั้งแต่มืดๆพุ่นเนาะ
ตอนเช้าก็เจอแท้แม่นแม่น ไปแต่1 โมงเช้า
เพราะว่าก็บ่มีเวลาคุยให้เนาะก็สิบ่เว้าคลิปให้อาจจะเป็น ตอนแลงของวันที่ 15เนาะ
แม่น น้ำเช้าขนของขนน้ำขนสัมภาระขึ้นรถแล้วก็ไป
ค่ะ เป้าก็เข้าใจอยู่ค่ะ
ซื้อน้ำมูกน้ำมันไปส่งเขา ส่งรถดำแต่เช้า
ต้อง เอาน้ำมันไปเติมรถแมคโครบ่ค่ะบ่มีเวลาเว้าคลิปให้
แม่น
แต่ว่าก็สิตามให้คือเก่า
ตามให้
ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะเป็นวันที่15ตอนแรกเนาะ
แม่นแม่น
อุ้ยหนักใจแม่โทรจังใดก็บ่รับ
เอามันนั่นโทรศัพท์มันบ่ติดโอ้มันติดอยู่มันยังอันบ่ดังไหมเขาเลยบ่ฮู้จักว่าไผคนโทรเขาจังซี่แหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะร้านว่าสิขับรถไปหาอยู่หน้างานก็บ่รู้ว่าจิงยืนอยู่นั่นแหละจักอยู่บ้านใดเนาะ
<laughs> ว่าโนนดินแฮเดี๋ยวนี้อยู่โนนดินแฮ
มันลอยมันหลายบ้านแหมก็เลยย่านไปบ่ถูกแหมก็เลยว่าบัดมาหาอยู่บ้านก็
แม่นแม่น
หลายรอบแล้วก็บ่มาจักเที่ยอ้าวว่าซั่น ผู้พูนก็ตามเฮียโกอันเลขซองละ50,000ให้แน่แอดถ่าอยู่เด้อถ่าอยู่เด้อ
<laughs> อดเอาอดเอา
อ่านคอมเมนต์อยู่บ่แม่นว่าบ่อ่านเด้อค่ะเด้อฟังเฮียเพิ่นว่าอดเอาอดเอาบ่เกินวันที่ 15ตอนแลงเนาะ
อดเอา 15 ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก
15คันได้มากก็สิลงเร็วๆเลยเนาะ ลงตั้งแต่เว้นๆเลยค่ะมันได้มา
เกินบ่าย 3มันลงรถ
<laughs> เฮียเพิ่นว่าวันที่15บ่เกินบ่าย 3ปล่อยคลิปเลยแม่นบ่ <laughs> คันได้มา แต่ว่าในคลิปนี้ก็มีแต่เลขความฝันเนาะ
แม่นแม่น
ฝันเกี่ยวบ้านเลขที่ยายเพิ่น
ฝันทำนั่นกับฝันก็เลย
ในงวดนี้ฝันสองเที่ยว่าไปแต่บ้านเลขที่นี่
แม่น
ไปแต่บ้านแม่เพิ่นบ้านแม่เฮียโกนี่บ้านเลขที่30หมู่3เนาะ
แม่น
ก็สิมีซ้ำนั่น
30 หมู่3
ค่ะ30หมู่3เดี๋ยวร้านสิ ขึ้นหน้าจอให้เพิ่นอยู่ดอก30หมู่3เพื่อมันออกเนาะเพื่อออกลอตเตอรี่เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งเด้อค่ะเด้อก็บ่รู้ว่ามันสิออกรางวัลใดเนาะ
อืม
บางครั้งมันก็ออก3ตัวหน้าบางครั้งก็ออก3ตัวท้ายบางครั้งก็ออก3ตัวท้ายรางวัลที่1ก็บ่แน่เนาะ เพราะว่าเฮียเพิ่นฝันยามใดก็ฝันน้อยๆเนาะ บ่เคยฝันหลาย แต่ว่าบ่ฝันเห็นพ่อใหญ่แล้วแม่นบ่
บ่ว่าฝันเห็น
งวดนั้นพ่อใหญ่มาบอกอัน61แม่นบ่
แม่น
แต่ว่างวดนี้ฝันว่าไปบ้านเพิ่นแต่ว่าบ่เห็นเพิ่นแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ความเป็นจริงพ่อใหญ่ตายแล้วเนาะ
ตายแล้ว
บ่มาบอกอีกเลย
บ่เห็น
ไปบ้านเพิ่นนี่ก็เห็นแต่ยายบ่เห็นพ่อใหญ่บ่ค่ะ
แม่นแม่นเห็นแต่ยาย
แต่ว่าเฮียก็ยังยืนยันว่าสิซื้ออยู่3003 แม่นบ่ค่ะ
ซื้ออยู่ซื้ออยู่ยังบ่ซื้อหลายดอก
ค่ะซื้อพอได้ฟัง
ซื้อเหรียญไป <laughs>
แต่ว่าก็ถ้ารอเปรียบเทียบกับเลขซองแม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่น
เลขซองก็บ่รู้ว่ามันสิมาตัวใดเนาะ
บ่รู้แล้วว่าสิมาตัวใด
เพิ่นก็ว่ามันน้อยไหมที่อยากให้ตามเพิ่นว่ามันก็เป็นบนเป็นล่างอะนะพอสิตัดสินใจได้เพิ่นว่าเลขซองเฮียนั่นคือล่างก็คือล่างบนก็คือบน
เด้
แต่ว่างวดบางหันก็ว่าบ่ให้กลับเขาเจ้าก็เสียเฮียโกเด้เฮียโกว่าบ่ให้กลับ
ออกตัวกลับจ้อย
ว่าบ่ให้กลับเขาเจ้าก็บ่กลับเขาเจ้าเสียคักกะดอเนาะมันบ่ออกตกกลับแหมให้ 86ออก68แหม
ออกตัวกลับจ้อย เอิ้น เอิ้นว่าบ่ถือละ
ก็เลยบ่มีผู้ใดได้ที่ว่าก็ยังยืนยันคือเก่าว่าจะมาวันที่15มันบ่ค่ะวันที่15ตอนบ่าย
แม่นแม่น
แต่นนทิยาสิมาตามให้เด้อค่ะเด้อแต่ว่าในคลิปนี้มีแต่เลขความฝันเนาะเฮียโกฝัน
แม่นแม่นมีแต่เลยพวกฝัน
เกี่ยวบ้านแม่ของเพิ่นบ้านเลขที่30หมู่3เด้อค่ะเด้อ
ฝันเกี่ยววัดในซื้อก็ตีไปซื้อดอกบ้านเลขที่เขาเจ้า
ค่ะ
เที่ยวมันออก
ค่ะเพราะว่า งวดเดียวฝันสองมือมันบ่
แม่นฝันสองเที่ย
ฝันว่าไป บ่เคยฝันจักเที่ยว่าไปเนาะ
บ่ บ่
ฝันสองเที่ยอาจจะเป็น ตัวเลขโชคลาภจะเป็นบ่เป็นใช่บ่ใช่กับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อนนทิยาก็มาตามแล้วนะคะ เลขสรุปแล้วว่าเลขซองเนี่ยจะมาวันที่15ตอนบ่ายนะคะ ซองละ50,000จะมาวันที่15ตอนบ่ายที่ว่าในคลิปนี้มีแต่เลขบ้านเลขที่แม่เฮียโกนะคะ ที่เพิ่นฝันเกี่ยวบ้านเลขที่แม่เพิ่นนะคะ เป็น30หมู่3นะคะ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งก็ขอขอบคุณเฮียนะคะเด้อที่ให้ความกระจ่างนะคะ วันที่15 เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อโชคดีสวัสดีค่ะ
ครับ <laughs> จึงเจอกันไหมเจอกันไหม วันที่15